สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาเขาโคเขาป่ามาล่ะจะมาหา จีนู่นเด้อจ้าเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้ามาลดน้องสาวเด้อจ้าน้องสาวชวนยายก็เลยมาอาลุนเบิ่ง ยายสิหมานบอกกับตาทองมากับดอง <laughs> มากับเพื่อน เพื่อนตาทองยายสวย ผู้นำทาง <laughs> ให้มันหมานอยู่ผู้อยู่คนเด้อจ้าเด้อ กับยายแดง อาจะได้เท้า พุ่นพุ่นพุ่นตาทองเขาปลาล่ะเด้อไปหลุนมึงเด้อจ้าเด้ออ่ะ พี่น้อง ไอ้ตาทอง ให้เบิ้งได้แล้วนะ
นี่นี่นู่นมนพี่น้อง
ตัวนี้จุนูนมนจุนูนหน่อยให้เบิ้ง
ตัวน้อย
เออตัวหน่อย ไป ไปพี่น้องไปหลุนเบิ้งเด้อจ้า พูนกำลัง พอกำลังกำลังแต่พอกันเตรียมเขา พี่น้องเห็นบ่ ยังเขาอื่นนี่เขาเอ้ย ครบแท้ นี่ปวกเลยจ้า จ้าพ่อ คนเลยจ้า แถวแถวบ้านไหนนี่ตัวนี้แถวอหย่างโคก โคกรัตนะเด้อจ้าเด้อ จะโคกได้ยายก็บ่ฮู้ <laughs> มารัตนะ
เสียม
อืมโอ้ยแกนได้เถอะ
คนบ่ติดตาเลยเสียม
อืม
เสียม เสียมนะเสียม
มีหูอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้องพี่น้อง นี่จากอยู่นู่นมาเบิ้ง โอ้ยหมดก็ครบ ดูเบิ้งด้วยจ้าเด้อ เบิ้งเบิ้งด้วยจ้า นี่ตัวใหญ่ๆงามๆ เออ
บ่สามละสี่บ่
เออเอาเดี๋ยวตัวหนึ่งเลยเนาะจ้าเนาะ <laughs> นางเอก ยายแดงกะ ยายแดงครับยายสวยแตงโตยังมาทันแล้วอยู่ หมเขาคนได้สองสามโตละเฮ้อ <laughs> เอา
มันหูมันจะได้เหรอ
เอาเบิ่งเลยตัวนี้ เออ ตาบ่เห็นหงบ่เอาติแม่ เอาให้ อืม อืม ให้เขา
ว่าหูมันแท้ๆแต่ได้จะมัน
เออคือจะลงไป
อืม
อ่ะให้ตัวเดียว
นั่นมันบ่เห็น
คือเก่า ก่อนที่เขาโคเขาป่า หูเฮ็ดเนาะหูเว้าเนาะ <laughs> เออ นั่นได้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อกนไปเรื่อยๆพี่น้อง มันแห้งแห้งเนาะ อืมอ๋อ สองตัวพี่น้องนั่น พี่น้องพุ่นกำลังแต่งตัวแล้วเขามาละ เพื่อนตาทอง
หมอลำใหญ่
หมอลำ ก่อนที่เขามากะเว้าก่อนใจก็บ่ฮู้เว้าคือ <laughs> ก่อนที่เปิดประกังพุ่นนะ <laughs> นี่พี่น้องยายเจ็บขึ้นมา ยายโกนขึ้นมายาย โกนซอยตาทอง ตัวงามๆพอได้ตัวหนึ่ง คือจังหมูพดกลไปตามวนไปตาหยังได้หูละยี่สิบหูละสิบเนาะคือนี่ได้หูละโตพี่น้อง อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวบ่ขี้เพิ่น ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหล้วมือนี้เนาะเถา ไปหาไปเรื่อยๆ
คนมากองไว้ที่แต่ใจหูละสิบ
<laughs> หมูเห่าบ่เคยเห็ดดอกเขา มีแต่หาเป็นแปลนไปเลย ไปกุน
เก่ามัน
มันมีหูอยู่บ่อยู่แล้วมือออกบ่ออกบ่สันที ไป
เพราะว่ามันลงมาหูเก่ามันแดดได้แต่มันบ่อยู่
นั่น
ปกติ
มีหูอยู่บ่อยู่เลยเขาเอ้ยเอา
มันบางก็จะสีหายไป
เอาไป ท้องกับกุนทั้งผลเนาะจ้ะต่างคนต่างหา อืม กลไปเรื่อยๆเนาะยายก็บ่เคยมากลจ้าเถื่อ พึ่งมาครั้งแรก สวัสดีจ้า ยายกลช่วยตาทอง ตาทองไปกลไปทางอื่นเนาะยายก็กลต่างหากกลไปเรื่อยๆแตกสะกันไปเรื่อยๆในโขกในป่า มา ห่อนแห้งเด้อพี่น้องเออ ช่วงนี้ห่อน นี่พี่น้องยายกลได้แล้วนี่ นี่มันมันนูนแดง ไป กลไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ยายกลถึงแล้วสองสามตัว โอ้เท่าค่อยมันไม่เท่า หลุมสี่โต้แหม่ โอ้นี่พี่น้อง นี่บัตรมันก็บ่ยาก หลุมหนึ่งสี่โต้พี่น้องมันมันมัน นี่เจ้าเห็นบ่
เออหลุมใหญ่มันที่นี่
เนื้อนี่
หลุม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 เก่าได้นี่พี่น้อง
นะ
เออ
โอ้เห็นบ่พี่น้อง
มันมาเก่า
เออหากดไปเรื่อยๆเท่า
เออหาหกโต
เออ มามาแล้วมาแล้ว มาเอิ่นกันมาเด้อบัดนี้ <laughs> ก็นี่ ขวยหลายหลายเถามามาหลุนเบิ่งเด้อเจ้าเด้อมามากลในแล้ว นี่ให้ตาทองมากลเนาะจ้าเนาะ อ้อมต้นไม้เลย ไว้ในนี่นี่ โอ้มาละเถา
อ้อมจนมา
นี่นี่นี่อ้อมต้นไม้เลย
ที่โตพี่น้อง
โอ้ยมีตัวใหญ่ๆงามๆนะเถาแบนเบิ่ง ตาทองเอามาใส่ นี่มันหลุดมันต้นนี้ได้เท่านี่ปืดนี่แหละเบิ่งเบิ่ง นี่อ้อมต้น
นี่เรื่อง
เออนี่ มันดูจ่าเด้อนี่ อ้อมต้นเลยเบิ่งตะทอง กุน ต้นออกใกล้ๆจังสินะเท่า
แต่ตัวมันหลุมใหญ่
นะ เบิ่งพี่น้อง
ใช่ละ
เห็นบ่
ตกมองยังเห็น
นั่นเอาไงอื้อ
เห็นบ่
ปืดเสียม
มันกลนลงบ่ได้ มีแต่หากไม้
โอ้ย ไงลุกไปลึกๆตีเนาะ หาย
แต่หากไม้
ตีโอ้ยเก้าองสี่ตีเลย หาย หาย นี่พี่น้องตัวหนึ่งงามๆอ่ะ นี่ นี่ตัวหนึ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง หวยเบิ่งไงมัน คนไปเรื่อยๆเบิ่ง บ่มานคือขวยเลย
บ่มันได้จังได้ก็เอาเลย
อืม ขวยเราได้หูละ หากลลงอันนี้เสียมมันบ่คือเสียมขา
ยังก็บ่คือ
นะ กลัวจะได้กินคือหายากเนาะเฒ่าเนาะ อ๋อ เออเห็นบ่ โอ้ยขวยหลายซื่อๆของบ่เห็นโตที่เฒ่า เออ เออไงออกมาเบิ่งแม่นบ่
หากไม้
ข้าห่างใหม่เธอทองว่ะหอมเลย เออได้ตัวเดียวพอหรอ
จัก หู
อืม
มันจักหูยันได
เออได้ตัวเดียวอ้อม ที่ เฮ้ยขนาดคุยเลยบอกยางอ้อม
ได้แต่กล้วยออกดอก
นะอือถมไหม ถ้าหลุนมึงยายบ่ได้ทายมือสตู้ดอกเนาะจ้ะเนาะ กลนไปเรื่อยๆ
คนหลายไปหูเป่า
<laughs>
คนหลายไปหูเป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ป๊าดพี่น้องหัวอีโปม อุ้ยเจ้ามากวนเบิ่งอีโปมเบิ่งเสา มันอ่อนนะ โอ้บ่กวนดอกกระสันกวนใจอันนี้ก่อน หวยโปมหลายอีหลีพี่น้อง
มันแก่นั่นนะบ่ต้องขุดเอาดอกอันอีนู่นเอาแต่อีโป่งก็พอ
ตี อืมแมนแมนแมน น้องสาวกับหลานสายว่า มันยังหน่อยอยู่ ตัวนี้หน่อย เอออีโปมมันกวนเอาจะมันกินนู่นค่ะแม่นมัน บ่หน่อยนะกวนเอาอีโปม โฮมเดียวกับพ่อเลยนี่พี่น้องโอ้ย หลายหลายหลาย ไป พี่น้อง บรรยากาศในโขกในป่า มาพอกันล่ะ อ้อมกันล่ะ ละอือละอือเลย ไอ้เถา อืม โอ้ย เห็นไหนตัวเดียว คุยบักไงมันมาเถา ไปหาไปเรื่อยๆ โอ้เพิ่นมาโกนไก่เชียวเพิ่นเด้ง อืมให้เบิ่งเพิ่นกันได้หลายบ่วะมาโกนไก่กัน เอา เออ ไก่กันคือสิได้หลายเนาะสองคนแม่ให้เบิ่งแน่ อือ ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะ ขาวอัวชัวหนาเจียเลยว่าบ่มีตัวสับพอโตเลยยายสวย เออ หลุดแล้วจ้ะเนาะ เออ ยายออกมาหลุดอ่ะ ยายก็จะไปกลนต่างหากอีกปูนบ่กันกลนไปเรื่อยๆปูน ยายก็ แตกสะกันไปหา ไปเรื่อยๆยายก็สิใส่แต่ยาย ได้ตัวใดก็เอา พี่น้องหมูตัวสองตัวก็ค่อยเล่มไป นี่ เล่มไปเรื่อยๆ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ห่อนแห้งก็ห่อน นี่ด้วยจ้ายายไร ยายหาปลารถ <laughs> ถ้าเบิ่ง ไปใกล้บ่ได้หรอกยาย ย่างใกล้บ่ได้ให้ตาทองไปย่างกับไปหากับหมู่เพื่อนเพิ่นถ้าเบิ่งเพิ่นสิได้บ่ถ้าลุ้นเบิ่งด้วยจ้าเด้อ ไป ยายนั่งพักผ่อนกินน้ำก่อนกับรถ <laughs> มาเผารถเด้อนี่มื้อนี้ แมงมีหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยแมงมีแมงมี ต้อมไปสู่ถีบเสอแดงเลยแมงมี อืมมาบุกย่างไกลๆเลยจ้าเด้อ โอ้ย ยายพารีวิวเบิ่งเบิ่งบัดนี้สาเบิ่งตาทองกับ เพื่อนเพิ่นเบิ่งกับดองเบิ่งสิได้หลายบ่ ยายได้เท่าใดยายก็บ่ซีเรียสดอกเนาะจ้าเนาะให้แต่ได้เข้าคู่เข้าป่าได้มีแห้งแล้ว อืมพี่น้องแม่งมี แม่งขี้หนักหลายหลายเออ เออ แม่งขี้หนักหลาย มันมาถ่ายตาทองมาสั่นออกมาอยู่ จะสิได้หลายได้น้อย ยายก็ได้อยู่ดอกสิบกว่าโต <laughs> อะได้เท่าใดเก้า ยายไม่ซีเรียสดอกนะจ๊ะเนาะ เนี่ยว่า แม่งขี้หนักหลาย พูนตาทองกำลังกลนกำลังออกมา เอามาพี่เท้าเอามามาเบิ่งเบิ่งได้บ่เอามาใส่ก็กระปุกข่อย ข่อยอยู่เขาคอยข่อยอยู่แต่แถวรถข่อยบ่ได้เด้อได้สิบกว่าโตอยู่ มามาเดี๋ยวจะได้เก้าพูด เดี๋ยวจะมาจับใส่ ของตาซองใส่นั่นกระปุกเนาะจ้ะเนาะตาซองใส่แม่งทุ่งกระเทียว อืม พูดจะนอนตาทองก็เจ้าออกมา ให้ยายใส่ในกระปุกไว้ไอ้เบิ้งตาทอง ว่าจะใส่ในกระปุกเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ้ง ห่อนเนาะเถาเนาะ
หาคุมนั่งก็บอกโอ้
เออ อืม นี่พี่น้อง เปิดตาทองในหลายอยู่เดี๋ยวยายจะใส่กระปุกให้ตาทองไปกวนใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องนี่ตาทองใส่ในกระปุกได้อยู่ นี่ตรงงามๆนะจ๊ะเนาะเอายืดเอามาใส่ในของยาย ตาทองก็ไปกวนใหม่ ปาดเบิ่งทีล่ะ พี่น้องดองคอยได้หลายหลายตาทอง นี่เอามาใส่แล้วนี่แหม่ แต่เท่านี้เองนี่ นี่โอ้บ่ได้เท่าดองเลย โอ้ได้หลาย มาหนึ่งเลยตัวนี่หมานหมานหมานแล้ว <laughs> เห็นบ่อนี่ ได้หลายอีหลีนี่ตัวนี้ดองตัวนี้ของน้องสาว ปาดพี่น้อง เออน้องสาวกับลูกชายเพิ่นขับรถพามาโอ้ย
นี่เสี่ยวจ้ะเนี่ยหรือหันมาเบิ่งเลย
ตัวนี้ของ ตัวนี้เซียว
เริ่มนี่หันมา
<laughs> นี่เซียวปาดเซียวคือเกลือคือกังเอาเถอะวุ้ยพี่น้องนี่แหละ โอ้นี่แหละทำมาหากินเป็นแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาดจังไม่หยังตัวไม่หยังเออ
เสี่ยว
นี่เซียวหากินดีดีนี่เกลือกันสิเลยขี้หนากระไร ปาดนั่น
เอาเบิ่งมึงหรือ
นี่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 อ๋อเบิ้งไกลๆเบิ้งอยากเบิ้ง
หลายกว่ามื้อนั้น
นี่
อุ้ยหูละสิบหูละห้าบอกเขาไป
ของน้องสาวเด่น เออ
ถามมาอีติละ
หมานหมานหมาน ตาทอง
หาโต
ตาทองเราพ่วงมากดแล้วเราบ่หูหู
เตรียมข่อย หูแต่หูหนัง
เราหูจะหูกบกับหูอีหยังนั่น
ตักน้ำนี่ลูก
เนาะพี่น้องเนาะตาทองเราหูจะหูกบกับ เออ เราหูจะหูกบกับ กับหู อีหยังวะ
หูบึ้ง ไอ้อีมันบ่
หูเพิง
ไอ้อีมันบ่ทันเสียนมัน
นี่นี่เห็นบ่เอามาเบิ่งปลาแพร่ปลาแดง
หลาย แยกอยู่นี่ลืม
หาย
โกอีตา
ปลาปลาพี่น้องปลา เห็นบ่ เออ
เออเพื่อห่อแยก
อืม
บ่ได้ดอก
เอาว่าตาทองเราหูจะหูกับปูใหญ่นี่ตัวนี้ปลาแพงปลาแดงไหมล่ะ เออปลาแดงปลาแพงก็ได้อู้ได้หลายสุคนนู่นเนาะจ้าเนาะยังบ่ทันได้ใส่หมดนะ
บ่
อุ้ยได้หลายได้หลาย
หลาย
แผ่คือตาทอง มาเด้อเท้าออกมาเด้อเท้ามากินน้ำกินในอย่าคอยไปไหม
ไปกับพ่ออีต้มได้หลายโต
ไปโถยกูมูเขา <laughs> ไปเพื่อสิคำก็สิได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ อืม พี่น้องฝนตก กำลังแตกสะกัน เขาไปหาเถอะเบิง ออกมาเด้อออกมาเด้อฝนตกฝนตก ได้เท่าไรกินเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เออ ฝนกำลังแต่มาเด้อจ้าเด้อ เสียงลิ้นมาเบิ่บเบิ่บเบิ่บเด้อ ฝนลิ้นฝนลิ้นเด้อจ้าเด้อ กินน้ำเลยเพราะกันเขาไปเขาไปแล้วพ้นริบเลย พี่น้องฝนใหญ่สวย แต่ทองจะไปทางใดบุ แตกสะกันไป ขอยายที่ให้เบิ่ง แต่ทองออกมาก่อน ฝนตกฝนตก เขากำลังพักกันยาวออกมาฝนมันลิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่น ฝนลิ่นแห้ง มาเขาไปนี่อยู่ในรถลูกฝนลิ่นฝนลิ่นเฮา เขาไปอยู่ในรถ <laughs> เออกำลังยางมากันเนาะ มาเด้อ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  โอ้พี่น้องเห็นบ่ฝนตกเขากันกำลัง อืมได้พ่อได้กินได้ยากอยู่เนาะจ้าจะค่อยไปเบิ่ง <laughs> ฝนตกฝนตก อืมยานออกจากโคกบ่ได้ อ๋อนี่ยาย นี่ นี่เด้อจ้าเด้อ ฝนตกไล่ยายแลนออกมาหอนเฮือนแล้วเด้อจ้านี่ตัวนี้ของน้องสาวตัวนี้ของป้าแพง ตัวนี้ของป้าแดง นี่ตัวนี้ของตาทองไปใน ไป เวลาวังออกมา พักผ่อนเนาะจ้าเนาะ นี่ เออนี่ นี่ของตาทองนี่ของยายสัวนี่เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิป อืมบ่บ่เป็นหยัง เออยายก็สิจบคลิปมาไปกวนมึงกินนู่น โอ้ยแลนผลจุฬาพี่น้องถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
นี่บอกกำลังเหล่มาอยู่ไปขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ <laughs> ไป ไปเฮือนบัดนี้ โอ้ยมันก็มาหอดมึงที่ละพี่น้องกำลังเหล่มากำลังล่มมากัน ไปเท้าห้า ไปหาแวะบัดนี้เออได้หลายอยู่เดี๋ยวพ่อได้กินได้อยากมื่อทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ของตาทองว่าแต่สิบ่ได้ที่หนึ่งเพิ่นเทออกมาได้หลายอยู่ ยายจบคลิปยายให้เบิ่งของตาทองนะจ้าเนาะโอ้ไปบ่โดนสามพุทตกไหลพี่น้องเอ้ย มันมันอยู่